สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่าอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีมีดพกสวยๆนะครับ รุ่นนี้ขายดีนะครับ ทรงแปลกใหม่นะครับ สวยๆมานำเสนอนะครับ เคยรีวิวมาแล้วนะครับ เล่มนี้นะครับ หมดอย่างไวเลยนะครับ วันนี้มาใหม่นะครับผม นี่ครับมาพร้อมปลอกหนังแท้นะครับ แกะลายขนนกสวยๆเลยนะครับ ผมนี่หนาๆเลยครับ ด้านหลังนี่เป็นที่ร้อยเข็มขัดนะครับ แข็งแรงแน่นอนนะครับ ยึดหมุดสองตัวนะครับผม นี่ เป็นเหล็ก <coughs> ใบมีดที่ทำลายขนนกนะครับ เหล็ก D ทู นะครับผม ความยาวเล่มนี้ แปด นิ้วนะครับ ใบมีดยาว สี่จุดห้า นิ้วนะครับ เหล็ก D ทู นะครับ เพ้นลายขนนกนะครับ ติดทนนานสวยงามแน่นอนนะครับผม ด้ามจับไม้ชิงชันนะครับ ลายสวยนะครับ ยึดหมุดทองเหลืองนะครับ ฝั่งละสี่ตัวนะครับผม ความยาวด้ามจับอยู่ที่ สามจุดห้า นิ้วนะครับ ความกว้างใบมีดอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม นิ้วนะครับ สันบางนะครับ เล่มนี้ ตรงสันบางนะครับ แต่ตรงนี้หนานะครับ สามจุดห้า มิลนะครับ เหล็กชิ้นเดียวตลอดเล่มฟูลแทงนะครับ น้ำหนักเบานะครับ เล่มนี้ เบาคมกริบนะครับ สันท้ายมีรูร้อยเชือกเป็นห่วงทองเหลืองนะครับ แถมเชือกหนังวัวแท้ไปให้นะครับผม สันตรงนี้ปัดเงากระจกนะครับ นี่มองเห็นนะครับ มาดูความคมกันนะครับ คมกริบแน่นอนนะครับ เล่มนี้ น้ำหนักเบานะครับ แบบว่า แต่คมสุดๆ สินค้ามาพร้อมปลอกหนังแท้แบบนี้เลยนะครับผม ราคาเบาๆนะครับ สามร้อยแปดสิบ บาท รวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ ถูกกว่านี้ไม่มีแล้วนะครับ ผมได้กำไรหลักสิบนะครับ ผมไม่อยากจะพูดเยอะ ไม่มีแล้วว่าซื้อกับผมแล้วว่าว่าไปเจอของถูกกว่า เป็นร้อยนี่ไม่มีแน่นอนนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับ สามร้อยแปดสิบ บาท รวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ ค่าส่งค่าเก็บเงินปลายทางก็หกสิบบาทแล้วนะครับผมค่ากล่องค่าแพ็ค ตกเล่มมาสามร้อยเท่านั้นนะครับผมพี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับ สวยแน่นอนนะครับ ใบมีดปัดเงาไอ้ใบมีดเพ้นลายนะครับ เพ้นลายขนนกนะครับ นี่ทรงสวยทรงแปลกนะครับ มีดเล่มนี้ขายดีนะครับ ผมบอกเลยในเฟซนี่หมดไปหลายร้อยเล่มนะครับ สวยงามแน่นอนนะครับ นี่ ขายใน YouTube ครั้งที่แล้ว สิบห้า เล่มหมดอย่างไวเลยนะครับ วันนี้ของมาใหม่นะครับ ทรงสวยทรงแปลกนะครับผมไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับ พร้อมปลอกหนังแท้ แกะลายขนนกนะครับ ทั้งตัวมีดและปลอกสวยงามแน่นอนนะครับผมตะเข็บสีส้ม ขนาดกำลังพอดีนะครับผมนี่ ความคมไม่ต้องพูดถึงนะครับรับประกันให้ทุกเล่ม สามร้อยแปดสิบ บาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทาง ทิ้งช่องทางการติดต่อสั่งซื้อไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจชอบมีดแนวนี้ก็ทักมาได้เลยนะครับผม มีของไม่เยอะนะครับรอบนี้มีมีมาอีกแค่สิบเล่มนะครับผม ฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับจะนำมีดสวยๆมานำเสนอมาแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านเป็นเจ้าของกันในราคาเบาๆนะครับ ชอบทักมาได้เลยครับทางไลน์ทางเฟซหรือเบอร์โทรศัพท์นะครับแมนมีดเดินป่าชื่อนี้ไม่มีเสียรับประกันให้ทุกเล่มนะครับ รับประกันความพอใจรับประกันสินค้าสวยคมกริบตรงปกของใหม่ทุกเล่มนะครับ ได้ของช้าตามของให้นะครับส่งของทุกวันนะครับเต็มที่ช้าสุดก็ไม่เกินสองวันนะครับ สวยแน่นอนนะครับผม รับประกันให้ทุกเล่มนะครับ แล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ